อ่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องกัน สู่คู่สู่คนนะครับ อ่ะมื้อนี้มันคอยสีแมนพี่น้อง FC อ่ะ ไป จีบสาวลาวกันต่องวดกันนะพี่น้อง FC บ่ต้องมีกักมีเกิกกันนะครับพี่น้อง FC ของปู่ขุนนะครับ อ่ะของวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ 25 นะครับพี่น้อง 25 กยนะครับเป็นการย้ายย่นอยู่เด้อพี่น้อง FC 66 กันนะครับ กับลาวพัฒนากันเด้อพี่น้อง FC อ่ะลาวนะครับ ลาวพัฒนากันนะครับ เบิ่งสลับซับกันไปกับหัวรัฐบาลไทยและพี่น้อง FC นะครับให้เบิ่งกันคู่คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเป็นแนวทางพลาดเด้อพี่น้องเด้อพลาดโอกาส หาได้ยากนะครับ ของ ปู่ขุน นะครับ ปู่ขุน มาแล้วครับผม เอาพี่น้อง FC นะครับ แอดจะให้ เบิ่งผลออกหวยลาวกันสักก่อนนะครับ ผลออกหวยลาวนะครับเมื่อวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ วันศุกร์ที่22นะพี่น้อง ผลออกหวยลาวเลข6ตัวนะครับ884นะครับ884 706 884 706กันนะครับ ส่วนเลข3ตัวบนกะ706เลยพี่น้อง706ส่วน2ตัวล่างก็คือ47นะครับ47อ่ะ เมื่อคืนมีคนโชคดีบ่น้อนะครับถ้าโชคดีก็ตบมือให้ตัวเองด้วยหรือยกมือขึ้นนะครับยกมือขึ้นให้เห็นนะครับ <laughs> อ่ะ นะครับนี่คือผลออกนะครับผลออกหวยลาวกันนะครับ เอาที่นี่มาเบิ่งกันนะครับหลักฐานหาเบิ่งหลักฐานก่อนของปู่ขุนนะครับ งวดที่แล้วปู่ขุนให้มาตัวใดเข้าบ่นะครับ อยู่ไสเนาะบัดนี้ปู่ขุนเนาะบัดนี้ นะครับ อ่ะขึ้นหน่อยเถอะวันนี้พี่น้อง FC ไปใช้เบิร์ด อ๋อพี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับผม อ่ะมาแล้วครับ วันศุกร์นะครับวันศุกร์ของวันศุกร์ นะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งควบคู่กันกับผลออกไปนำ นะครับจะได้เข้าใจและจะได้มี ที่ไปที่มาจึงใดกันนะครับ เอาครับผม งวดที่แล้วนะครับปู่ขุนให้วิ่งบนล่าง นะครับ บนล่าง6กับ7นะครับ วิ่ง6กับ7ครับพี่น้อง เข้าที่6นะครับ6บน7ล่าง7บนนะครับพี่น้องเรียกวิ่งแตกทั้ง2ตัวแล้วพี่น้อง FC นี่ครับ แตก6บน7บน7ล่างนะครับ7บน7ล่าง นะครับแตกกันระเบิดเถิดเทิงกันได้ทีเดียวนะครับ ของปู่ขุน นะครับเลขวิ่งแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับแตกทั้งบนทั้งล่าง แต่ จับคู่บ่เข้านะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับ จับคู่มีแต่75 78 73ไม่มี74นะครับข้างล่างออก74ข้างบนออก706นะครับ06ไม่มีนะครับ นี่ครับเลข3ตัวกับว่าเข้านะครับเลข3ตัวกับว่าเข้า นี่คือ ของปู่ขุนหลักฐาน วิ่งบน6กับ7แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขวิ่งนะครับของปู่ขุนนะครับ นี่ครับอ่ะ มาที่นี่มาลุยกันต่อนะครับ ปูอดใจบ่ไหว ขั้นแขวว่าสั่นนะครับ ปูก็เลยฟ้าวปล่อยให้พี่น้อง FC ได้ไปเบิ่งกันนะครับ เอาปู่ขุนให้วิ่งนะครับ วิ่ง รูด บน ล่างนะครับ วิ่งรูดบนล่าง วัดนี้ปู่ขุนให้วิ่ง9กับ2นะครับ9กับ2นะครับ งวดที่แล้วปูบ่เน้นให้จักตัวนะครับเด้อ งวดนี้ ปูจะเด่นให้เลขวิ่งคือ9นะครับปูเด่นให้เลยงวดนี้นะครับงวดที่แล้วปูบ่เด่น นะครับเด่นทั้ง2ตัวงวดนี้เด่นตัวเดียว ตัวรองคือ2นะครับ นี่ครับของ บนล่างนะครับของปู่ขุน เอาทีนี้มาเบิ่งจับคู่กันนะครับมาเบิ่งจับคู่ นะครับ ปู่ขุนจับคู่ก็มีนะครับทั้งหมด6คู่นะครับ ก็มี01นะครับ17 69นะครับนี่ครับพี่น้อง FC ต่อไปนะครับ78นะครับ97และ92นะครับพี่น้อง FC นี่ครับ01 01 17 69 78 97 92นะครับ เอามาเบิ่งเลข3ตัวสักก่อนนะครับพี่น้อง FC ผู้คอยจะเน้นให้นะครับ เลข3ตัว มีอยู่4หาง4ชุดนะครับ มีอยู่4หางนะครับ ก็คือ1 9 2 7 9 2 0 9 2นะครับ6 9 2นะครับปูเน้น2เด้อปูเน้น92นะครับเนาะ เอาทีนี้มาเบิ่งวงกลมปูนะครับปูวงกลมให้ปูขุนวงกลมให้นะครับ วงกลมให้17 92นะครับ92เลข3ส่วนเลข3ตัวปูวงกลมให้192นะครับ กับ792นะครับนี่ครับเน้นกัน นะครับปูวงกลมให้นะครับ เอาเบิ่งควบคู่กันไปที่นี่พี่น้อง FC นะครับก็ยับไปนะครับ เบิ่งควบคู่กันไปเด้อนะครับ นี่ของเก่านะครับของเก่าของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ปู่ขุนให้วิ่งบนล่าง6กับ7เข่า6บน7ล่างนะครับเลขวิ่งเข่านะครับบนล่างกันเลยนะครับพี่น้องเนาะ งวดนี้งวดวันจันทร์ที่25นะครับปูให้วิ่ง9กับ2แต่ว่าปูมีตัวเน้นนะครับมีตัวเด่นคือเด่น9นะครับงวดที่แล้วปูบ่เด่นนะครับพี่น้องเนาะ ให้ทอๆกันให้6กับ7มาทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขวิ่งนะครับ งวดนี้ ปูเด่นให้ที่9นะครับ2คือร่องนะครับ ปูจับคู่ให้6คู่คือเก่าเลยพี่น้องงวดที่แล้วก็ปูจับให้6คู่งวดนี้ก็จับให้6คู่ นะครับ ปู่เน้นที่17กับ92นะครับงวดที่แล้วปู่เน้นบ่เข้านะครับเนาะ เลข3ตัวนะครับ ปู่ก็เน้นให้2คู่คือเก่า ก็มี192 792นะครับ นี่ครับคือของปู่ขุนนะครับ อ่ะ ของเก่าออกไปเอาของใหม่แคปหน้าจอกันเอาไว้ต่องวดกันพี่น้อง วันจันทร์ที่25นะครับ วันจันทร์ที่25กันนะครับ เอาขอให้เฮงๆรวยๆกันนะครับเอาไปพิจารณาชอบค่อยเอาเด้อบ่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางกันเท่านั้นนะครับ